มา อยู่ไสล่ะ อึ๊บอ้าว
ฮะ
กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง มาพบมาพ้อกับแม่อานนท์อีกแล้ว มาพ้อกับอานนท์น้อยอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ
เนี่ย นี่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 
นี่อันนี้หมวกบ่ลูกอันนี้
นี่
แคนอันเคียนอันแพแทนหมวกพี่น้องเอ้ยเนาะมื้อนี้มาพบมาพ้อกันคลิปนี้กะ สิพากันไปหน้าเนาะพี่น้องเอ้ยกำลังระหว่างทางเนาะพากันเปิดกล้องก่อนอานนท์น้อยสวัสดีครับป้าลุงกับลูกมึง
สวัสดีครับ
ใช่สวัสดีครับมือถือยังลูกอ่างป้าลุงอยู่
ตื่นจะแล้วนี่ตื่นจะเริ่ม
ถือกระแลม
จะนุ่มปังนี่
<laughs> ถือกระแลมขนมปังเอาไปให้ไผลูกบอกป้าลุงเนี่ย เอาไปให้ไผเกาะ เอาไปให้ ปู่กับย่าว่าสิ
ให้ปูจำยา หน่วยหนึ่งหน่วยหนึ่ง
โดย เอาให้ผู้ละอัน
เมียนในตู้
เม่นให้ไผน้ำแน่
เมียนในตู้
เอาเม่นให้ตู้พร้อม
ไอ้ตู้เต้น
ตู้เต้นกับไผ ตู้เต้นกับตู้อ้วน
ตู้เต้นกับตู้อ้วน
โดยมื้อนี้ก็สิพากันไปหน้าเนาะพี่น้องเอ้ยแล้วก็สิแวะเอาแนวกินมาให้
อ้าวมาหนู
โอ้หมักม่วงหล่นตอนนี้เฮาอยู่โฮมหมักม่วงเนาะพี่น้องง่วงนอนถ่ากินหมักม่วงเว้าไปฮอดไสเลย เฮาก็มาหน้าเนาะพี่น้องเอ้ยมาหน้าเอาแนวกินมาให้ปู่กับย่าเนาะเอาแมงขนูนแล้วก็เอา ดอกกระเจียวเนาะพี่น้องเอ้ยที่ทางพ่ออนนท์เพิ่นซื้อมาเมื่อวานนี่เนาะพี่น้องมื้อนี้เฮาก็เลยมาแวะมาให้ย่าก่อนไปหน้าพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าหน้าย่าอยู่ทางข้างทางไปหน้าเฮานี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะแต่ว่าเฮาก็แวะมาก่อนจังฮอดหน้าเพิ่นพี่น้องเอ้ยหัวนนท์น้อยพร้อมหรือยัง พร้อมหรือยังครับ พร้อมแล้ว ไปกันเลย
จะเต้นเลย
ไปหน้ายากันเลย <laughs> โดย
อันงานกัน
ไปพบพ่อกันอยู่เถียงหน้ายาพุ่นแหละเนาะพี่น้องเอ้ยบัดนี้ อึ๊บโอเคเนาะพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็มาฮอดหน้าปู่กับหน้ายาแล้ว อันนน้อยหิวเครื่องมันลงตุงตุ้ยไปละ ใช่ลูกมาแม่หิวซอย ยันตกหัวข้างไหล ยันตกหัวข้างไหล แม่หิวซอยมา เอาตัวไรให้แม่หิวซอย เอาตัวไร
ตัวนี้
เพิ่นกำลังเบงเนาะพี่น้องเอ้ยอันไรเพิ่นก็อยากเอามาต้อน
จับตัวนี้
เอาตัวไรลูกเจ้าสิหิวตัวไรแน่
จับตัวนี้
ให้แม่หิวตัวไรน้ำแน่
นู่นนี่จะแล้ว
นุ่นหิวกระแลมตัวนั่นให้แม่หิวบ่ เอามาซะ
ดับ
มา นุ่นหิวกระแลมไปซะ
นี่รักบ่
นักคือกันนั่นแหละ ไปขึ้นก่อนเนาะ
แม่รักแล้ว
นักแล้ว
กูบ่รักบ่
นักแล้วเนาะ
หาได้หลายให้ขนมปังนะ
ได้กระแลมกับหยังแน่ลูก
มันเด็กมา
โอ้ยใช้เบิ่งแม่นิดไม้ก่อน
เอ้ยเบิ่งหา
โอ้ยสบายดีย่าเด้อเนาะ
สบายดี
โดยกับอันนี้
ได้ยังมานะ
ดอกกระเจียว ดอกกระเจียวกับ
ดอกไฟ
หมากไผ่เพิ่นน่ะ
เนี่ยหมักไผ่
ดอกกระเจียวกับหยังลูกบอกย่าอยู่ลูก
ดอกกระเจียวก็ยังมาเอามาให้ย่านี่
นี่มายังอันนี้ลูกแม่งขนุนเหรอ
แมงกะนูน
ชื่อบ่นี่
โดยพอแซนชื่อมาเถอะลูก
หมักไผ่ก็ชื่อบ่
หมากไผ่ก็ซื้อทางหมากไผ่ส้มนะ หมากไผ่กำลังเฮิมเพิ่นซื้อมากินจ้ำเกลือได้อยู่ เอาออกก่อนบ่ลูกอ่ะนะ หมวกเก่านะ หมวก <laughs> หมวกก็ลืมอยู่นะ เลยเอาแพรแคนหัวไว้
มัน
นะ
ดื่มหน้าติปลูกเข่าเลย
เลยยังอยู่เสียหญ้าออกก่อนเพิ่นว่าเสียไม่พักแวนออก เสียในพักแวนออกเพิ่นว่า โดย
กินแล้วนี่กกินต้มผักโขม
โอ้กินแล้วต้มผักโขม
ลวกผักโขมกับแจ่ว
ดอกกระเจียวแดงเนาะเพิ่นซื้อมา ได้กินนะบ่ปีนี้
เนี่ยได้กินมัน เมื่อนั้นแล้วเมื่ออ่านน้ำพออนนท์เมื่อนั้นแล้ว
โอ้
พออนนท์ชื่อเมื่อนั้นได้งามเนาะกระเจียว
อ๋อ เมื่อแมนอยู่มื้อนั้นกะ
ได้กินเมื่อนั้นแหละ
แล้วเพิ่นซื้อมารอบนึงมื้อน่ะเนาะพี่น้องเอ้ย ใช้อันใดอันเอาให้ย่านะลูกกระแดมนะ
อะไรสิหายอ่ะ อันนี้มาขอบใจเด้อ
อัน โดยชาวลูก อันนั้นของปู่เลยสลูก
ปู่กะเมื่อบ้าน
ย่า โอ้เมื่อบ้านบ่
เมื่อถ่ายดินรถเห็นว่ายามแห่ง้ปะนะเพิ่นว่าหึงแน่น
โอ ดินรถจักรบ่
เออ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 
ดินรถจักร
โดย ใช่แล้วลูกของปู่เลยสาหายาใส่ตู้เย็นไว้ เจ้าเมื่อยก็เจ้ากินก็แล่มเบิดแต่จังไปหน้าอันนั้นไป
เอาเงินให้ไปเสียค่าไฟเลยเพิ่นว่ามันเดือดเดี๋ยวสิมาถ่ายดินรถ
เสียค่าไฟ เอาไปไว้ตู้เย็นก่อนบ่
ของปูเด้อนี่เด้อ
อย่ามันเปื่อย
เอาแม่ตู้เย็นก่อนบ่จ้าสิไปง่ายบ่
อันนี้ของปู
นี่ของกูบ่ขอบใจเด้อ
โดยหักลูก <laughs> ของปูเด้อที่ อันของไม่ตู้ได้สะดวกของไม่ตู้เอาเมี่ยนตู้เย็นก่อนบัดไปแล้วเขาจะเอาไปอย่ามันละลาย
ของแม่ตู้เด้ค่ะ ไว้ตู้เย็นก่อนค่ะไปไว้ตู้เย็นป่ะ ไปไว้ไปนุ่นไว้ตู้เย็นก่อนยันละลาย
เอาไว้กินแต่ของเจ้านะลูก ของเจ้านะกะ
บัดไป
ง่ายเลยจ้ะ
ของงานก็ใช้ตู้คือกัน
ของย่าก็ไปไว้ตู้เย็นลูก
ไอ้ใช้น้ำกันนี่ก็ได้บัดแรกตุน
ไป
นี่
เนาะ ไปเอากระเล่มไปใส่ตู้เย็นไว้แล้วพี่น้องเอ้ย เพิ่นว่าจะกินกระเล่มก่อนจังใบหน้าต่อเพิ่นน่ะ มาพ่อแต่ย่าปู่บ่พ่อปู่เมื่อบ้าน
กินลูก กินมึงเด้อ เมื่อบ้านเลย มาถ่ายดินรถ
มักข้าวมาแต่ทางใดซะนี่นะ
มาข้าวมาแต่ หน้าแม่สะควันเพิ่น
โอ้หน้ายาควัน โดย
เบิ่งเจาะเบิ่งเบิ่งเป็นว่าหมา
ใช้ลูกแกะได้บ่ กินมะพร้าวก่อนจะกินกระเล่มบ่ลูก อันใดก็ยากบัดนี้
ข้าว
แม่กินจะเด้ม
ร้านกะ
อยากกินกระเด็มกินกระเด็มก็กินเลยกินกระเด็มก็เจาะ
กินกระเด้มก่อน
กินกระเด็มก่อน
มาแม่ขายให้มาขายเองได้บ่แกะเองได้บ่ อ้าวอย่าเล่นได้ลูกทำบ่อยาก
อันนี้ไม่ตกอันนี้จักอันบักอันมันหักทับมันจะมันทับของน้ำ
อ้าว นี่เด้เนาะพี่น้องเอ้ย
ด้วยจัก
กระเด็ม กระเด็มอัน อย่างกระเด็มมันไอ้นี่เพิ่นว่ากระเด็ม
ไอติมกระเด็บยัง
อย่างนะ
กระเด็บไอติมบ่ยัง
มันยังแหน่นอน
มันยังก็
จะเริ่มอันนี้
ขนมปังบ่
กระเด็มกระเล่มขนมปัง
<laughs> นึกว่าไอติมได้
ลืมซื้อพี่น้องใช้ลูกกินได้ไหมอ้าว
จะเริ่มอันนี้
กระเด็บขนมปัง
กระเล่มขนมปัง
จะเริ่มอันนี้ จีอันนี้จะเริ่มจีอันนี้
สีเผือกลูก
สีเผือก
สีเผือก
จะมักบ่สีเผือก
มัก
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 มักก็กินให้ป้าลุงเบิ่งอยู่กัดมัมโลดลูกกินบ่ทันมันเปื่อยเด้ กัดมัมกินคือเจ้าเคยกินฮะ อึบ
แกกระเทิน
กัดกินอึบ <laughs> มัม
สิใช้น้ำแบบ แกกระเทิน
แน่นั่นเลยลูกเอ้ย เป็นได้มันเย็นบ่ลูก
นี่
เย็นบ่
เย็นแห้งบ่
ปัญญากินบ่หรือว่าได้ เอาให้แล้วบ่
หายแล้วเนี่ยปะมันก่อน ใส่ตู้ไว้ก่อน
ย่าพาหมักพร้าวให้กินเนาะพี่น้องเอ้ย น้ำใส
กินลายบ่
กินจะเล่มน้ำ
คักแท้
กินน้ำกินเนี่ยกระเด็มน้ำกินขนมปังน้ำ
กินน้ำหมักพร้าวน้ำ
กินจะเล่มน้ำ
กินขนมปังน้ำ
กินจะนมปังน้ำ
ลายอีดีเนาะ น่ะจนได้บักลายแซ่บบ่ลูก
เหี้ยอะไร หวานอยู่บ่
หอมหวานพอดี พอดีเลย
บ่ใส่น้ำตาลเนาะหวานธรรมชาติเลย
แซ่บ
หวานน้ำมะพร้าวเลย
แซ่บบ่อนนท์แซ่บบ่ลูกแซ่บบ่
เจ็บเจ็มเจ็ม
เค็มเค็มเค็ม น้ำมะพร้าวก็เค็มบ่ซะแซ่บยังออกส้มๆ
เจ็มดิน
ซะเลย โอ้เค็มลิ้น
นี่ เจ็มดินนี่
เค็มดินมันกัดดินบ่
เค็มลิ้นเจ้านะลูกเจ้าไปกินหยังจังว่าเค็มจังว่านั่นไปจ้ะมันหวานน่ะกระแลมพระเจ้าเพิ่นเว้าบ่เป็นว่าเค็ม
มันกัดดิน เนาะ เนาะ นี่
เพราะว่าที่สิแยกบ่ออกเค็มหวาน
เค็มๆที่แซ่บเค็มๆเพิ่นว่า
เพราะว่าเพิ่นกินกระแลมก่อนเลยจะได้กินอันน้ำมะพร้าว
หวานธรรมชาติ
แซ่บๆหวานธรรมชาติเนาะหวานอย่างออกสมนิดนึงเนาะ
หวานออกชุ่มๆ เราบ่ได้ใส่น้ำตาลดิ หวานน้ำมะพร้าวเลย
หวาน เอาไปใส่ตู้เย็นหวานเย็นๆพี่น้องเอ้ย ผลอานนท์ก็กินยังไงเลย
เบิดแล้วบ่
ใช่บ่ลูกน้ำมะพร้าว
อ่ะอีบ่อันนี้น่ะอ่ะ ตื่นไปให้อีก
ย่าตืมให้อีกผู้กิน
กิน
<laughs> พอดีได้กินกะแลมน้ำเบิดจังเอาไปให้แม่ตู้บัดนี้จังไปหน้านะแม่ตู้
อืม
ได้ยินว่าแม่ตู้เช็ดขนมมกว่ะ
มันอะไรเฮ็ดขนมมกบ่
เพิ่นว่าเพิ่น
เออได้อะไรข้าวห่าว
บ่มะพร้าวแบบนี้แหละ ซื้อมะพร้าวแบบนี้แหละ
เออแล้วทำนี่น่ะเฮ็ดไรอยู่ทำปนแน่ถั่วเหลืองนำ
อย่าตูดบวงตูดบวง
อ๋อเอาบ่วงมาขูด
ขูดแล้วมันแข็งหั่นน่ะ
มันแข็งมันต้องเอาผ้าจิ้มเอาลูกเอ้ย
ถ้าจิ้มเอามันจังได้
มันแข็งเลยนะมันรุ่นเฮ็ดบานได้พุ่นแน่
ได้ได้อันนี้น่ะมันจังมันได้เลย
มันแข็งเนี่ยเนาะขาวคักแท้ช่วยอยู่ หนึ่งมันยังแค่นี้นะ
มันต้น
มันต้นเหือบ่
บ่ได้น่ะ มันก็ต้นมะนาวน่ะได้เหือแล้ว
มันต้นปลูกเอานี่บ่
มันปลูกใหม่แล้ว
อ่อนพอดีกินได้เลยเนาะ
อยากกิน
ชุกระบอกม่วงไงน่ะ
เริ่มเดืองแล้ว
เอออันนี้ก็เริ่มเดืองแล้ว
แต่ว่าก็ยังบ่ทันได้
เออมันบ่ทันได้แก่คักปานใดนะเนาะเฮาปิดน่ะ
นั่น
มันนานชุก
บ่อาจสิแกล้งอยู่แต่ว่ามันอันนั้นเด้มันต้องเดืองสดกว่าหันมั้งเขาจึงปิดได้เนาะ
เออเดืองชอดกว่าหั่นเลยอันนี้มันหากำลังเริ่มเดืองเนาะเฮาปิดก่อน
นี่ครับปิดก่อนเนาะ เอาเมื่อมาเมื่อนั้นเพิ่นเอามะม่วงใหญ่ให้พี่น้องมะม่วงแอปเปิ้ลให้หาหน่วย
แม่นบ่
เอาเมื่อโมงไว้ยังบ่ทันได้กินอยู่
แม่นบ่ของม่วงแอปเปิ้ล เขาเอิ้น
จากยังบ่จากเอิ้นว่ามะม่วงแอปเปิ้ลเลย
มันจะคือแอปเปิ้ลเด้อเนาะมันสีแดงๆคือแอปเปิ้ลเนาะ
มันจะคือแอปเปิ้ล เพราะว่าตอนนั้นซื้อกินอยู่ไทยน่ะเพิ่นเอิ้นมะม่วงแอปเปิ้ล
ยันแม่นอยู่
ถามเพิ่นว่ามะม่วงหยังมะม่วงแอปเปิ้ล
เฮาแน่เฮาบ่จักเนาะ
แต่ว่า เฮาซื้อน่ะเพิ่นอยู่บ้านเฮาบ่เอิ้นมะม่วงโลเนาะหน่วยหนึ่งมันฮอดโลนะพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็เลยเอิ้นง่ายๆว่ามะม่วงโล
ม่วงกิโลดิ
มะม่วงโลเพิ่นว่าหน่วยละโลนะพี่น้องเอ้ยเนาะ นี่อานนท์มึงในใหญ่เห็นงามแท้นี่โอ้ยเอาบ่ลูก
อ่า
ขอบใจย่านะมิ ขอบใจเด้อ กินอย่างเดียวพี่น้องเอ้ย
อยู่เฮือนบ่หวานนี่
เมื่อวานนี้อยู่เฮือนเลยอยู่ทรงบ่ดำไปหาเงินแล้ว
เอ อไปแล้วติฮอดแล้วบ่
ไปแล้วฮอดแล้วฮอดเมื่อเช้านี้
เอ อ
โทรมาบอกว่าฮอดแล้ว ฮอดเบิดคู่คนไปปลอดภัยเบิดคู่คนว่ะถึก
สบายเนาะไปเดี๋ยวนี้เนาะ
ถึกตำรวจปั๊บ
โอ้
ค่าบัตรว่ะ
มันเป็นที่ได้บัตรอย่างปะ
บัตรเก่าเบิดอายุว่ะบัตรเก่าแบบว่าเขาเอาบัตรเก่าไปเล่นอีกนะแต่ก็เลยปรับค่าบัตรเก่า
เอ อ อ้าวเพิ่นคือบ่เว้าแท้ตอนเฮาไปเด่นแท้
ปรับเด้อ จังว่าเด้อเนาะอันนี้ก็บ่ฮู้คือกัน
เนาะ ตอนเฮาไปเด่นเพิ่นคือบ่เว้าเนาะ
ตอนไปเฮ็ดนะก็บ่ได้ว่าแนวใดก็ว่าเฮ็ดไร่อยู่นะก็เอาบัตรเก่าไปเล่นเรื่องใหม่แล้วบัดนี้ไปบัดนี้เฮาข้ามแดนไปแล้วก็เลยว่า
เนาะ เพิ่นว่าเฮ็ดบ่ได้ติ
ถูกปรับ ตำรวจเพิ่นปรับ เรื่องบัตรเก่าเบิดอายุว่าซั่น
แต่พออาทิตย์น่ะ หมอแวะหมอเวนยังว่าจะได้เดนใหม่อีกเลยว่ะ
เดินบัตรนะ อ๋อลุงแหวนบ่แม่นได้เพิ่นลงไปหาเงินแล้วเนาะพี่น้องเอ้ย
ได้ยินเพิ่นเว้า คืนนี้บ่ คืนนี้บ่เพิ่นโทรมาน่ะ
ซีเมืองก่อนแซ่บบ่เนาะนี่พี่น้องหมักไอ้หมักอันนั้นหมักพร้าว พอดีกิน
มันพอดีสิมัน
คนเอาน้อยๆเพิ่นจักอยากกินหยังกินยา
อยากกินไอติมแน่อยากกินมะพร้าวแน่ติ
อยากกินกระแลมเนี่ยอยากกินมะพร้าวเนี่ย
จะเริ่มจะนมปัง
เออกระเด็มขนมปัง
จะเริ่มเป็นขนมปัง
พอดีหยำก็ร่อนก็ร่อนนะเนาะ
โดย พอดีกิน
พอดีหยำก็ร่อน
มะพร้าวก็พอดีกินบ่ได้ถึงขั้นมาแก่ พอดีอ่อนแบบ
พอดีเขาหยำก็ร่อน
พอดีคือบุ่นเนาะ ก็รูดก็รูด
ก็ร่อนก็ร่อนฟรีทำบุญ
เพิ่นกินเป็นนะพี่น้องเอ้ย อากาศร้อนกินกระแลมไอติม อะกระแลมขนมปัง
เอาบ่พอผมมือหนึ่ง
ผักโหม เอ้าถามมีลาย
งามงามเลย แง่หนึ่งเท่านี้ชี้ให้ยอดกันยอดโผล่กูมือบ่มือนี่งามฮะ
ผักโหมอยู่น้ำสวนเจ้านี่บ่ เอาทาวาลายก็เอา
โอ้ยได้เนี่ย
เอาหนึ่งจ้ำเจียวแซ่บแล้วผักโหม
หนุ่มจับแก้วแล้ว
เฮ็ดเจียวสีส้มๆเจียวมังนาวพี่น้องเจียวมังเล่น
ไปแดกทีชมๆแน่เนาะ
แม่น แซ่บบ่ลูก
แหบดู
กระจายกัดคิดน่ะมันสิหลุดมันสิย่อยเลย
มันกินเรื่อยเลยมันก็บ่อยากปานใดบัดนี้
ผักโหมบ่
ลวกเรื่อยเลย
นั่นมาบ่พ่อปูนะมีแต่เอากระแลมยัดเม่นตู้เย็นช่องฟิตนะให้ปูอ่ะ <laughs> เอากัดกินลูกหลานมันสิเปื่อยเลยค่ะ
ไปเสียค่าไพ่ไปเสียค่าไพ่โดดเพิ่นว่าเงินเดือนเด้เงินเดือนเท่าไรเด้เพิ่นว่านะ40,000เนี่ยบอกสิเมื่อไทยดิ้นรถเลยเพิ่นว่าบ่ได้มาเลยดอกบ่ได้มาเถียงเลยดอก
เมื่อถ่ายลิ้นโดดเลยเนาะ
เพิ่นว่าเมื่อไทยดิ้นรถ มันหึงเนี่ยเพิ่นว่าย่านมันดักแหงเมื่อนะเพิ่นว่า ไปเสียค่าไพ่เพิ่นก็โทรมาบอกว่า ข่อยเมื่อสิเมื่อไทยดิ้นรถก่อนเด้อเพิ่นว่า เอาเด้ตัวบ่
เอิ้นปลาดุ้งกินน้ำเลยก็ลูก <laughs> กินได้ย่างแค่ผู้เดียว
กินผู้เดียวมาม่ำติ เอิ้นน่ะแม่เอิ้นมาดุ้งกินน้ำแน่
<laughs> เอิ้นปลาดุ้งกินมาเลยกินกระแลม
กินมาเด้อกินแกเล่มกินขนมปังเด้อ
ขนมปังเลย เด้อ <laughs> แซ่บแซ่บได้เหรอ
เจ็บเจ็บมันหวาน
แซ่บแซ่บหวานหวาน <laughs> น้ำมะพร้าวได้สะเบิดแล
ท่านในเบิร์ด
กินเบิดอย่างไรอย่างหนึ่งก่อนละลูก กินกระแลมเบิดก่อนให้มันสิเปื่อย น้ำมะพร้าวได้จึงกินอีกมะพร้าวก็ได้จึงกินอีก จังพ่อเนาะจังอยากแบ่หน้ายาดอกนี่แบ่หน้ายาแล้วก็นุ่นสบายดีพร้อมเนาะล่ะแล้วก็ให้ย่าสบายดีพร้อมว่ะ
สบายดีแต่บ่ลูก สบายดีแต่บ่มื้อนี้นะ
นุ่นสบายดีป้าดุ้งนะลูกบอกย่าอยู่
เอิ้นสบายดีเด้ เอิ้นสบายดีได้เนาะย่าคือบ่เห็น
นุ่นสบายดีป้าลุงเลยลูกบอกย่าอยู่ลูก
บ่ย่าคือบ่เห็นสบายดีเด้ ยังอยู่ตามเบิ่งนี่บ่
สบายดีอยู่ต่าง
อยู่ตารางพูพ่อย่าจังบ่เห็นแล้วค่ะ
สบาย สบายดีอยู่ทางพูนเลยล่ะพากันเปิดกล้องอยู่โฮมก้มม่วง
ใช่ บ่กงม่วงพู
โดยเปิดเลยเห็นนั่นว่าเห็นงัวยืนสำราบอยู่ก็เลยจอดบนงัว
นั่นเผาก็ง่วงดิ
เผาก้มม่วงอยากกินมะม่วงหล่นตุยลงมา ก็เลยพากันเปิดกล้องค่ะ
ไปหาต่ออีกบ่ไปเอามงชุกอีกบ่
บ่ได้ไปเอาเลย อันมื้อนี้นี่บ่
เออ
ไปเอาดอกกินหลายเทื่อแล้วเนาะนุ่นเนาะแม่นให้หลายคนกินนำแน่
มันไม่ได้ลงไปเอามาไว้
แต่อื่นจังเอา
ยังอยู่นำน้ำกระถางมื้ออื่นจะเอาบ่
มื้ออื่นจังเอา
อืม
<laughs> โอ้ย มื้อนี้สิไปนามื้อนี้สิไปนา พอได้กินเรื่อยๆอยู่หมากม่วงช่วงนี้บ่ว่าหมากม่วงซ้อ
มุงโชเด้เนาะ
บ่ว่าหมากม่ว
อืมอืม
งใหญ่ก็อยากห่วงนำแน่แล้วหมากม่วงใหญ่ก็ หมากม่วงมาหล่นหลายตอนพายุเข้าหม้องหนึ่งนี่มัน
โอ้ยมันหล่นอืม มันหล่นลายพายุเข้าเด้
หมากม่วงใหญ่อยู่นาก็หล่นจนสิเบิด
นั่นแหละมันหลบยังหลายบาดนี้
โดย
ยังลำหมากลำไรยังลำบางบางบิงไปนั่นนะ
ย่าพาไปเอาผักห่มไว้เนาะ
ครับผม
ผักห่มพี่น้องเอ้ยเมื่อลวกจ้ำแจ่ว กินกระแลมแล้วแล้วก็สิไปเอาผักห่ม
เขาแหละใช่ไง
โอ้หมากม่วงได้ยังต้นเต้นอยู่บ่ แก้มแดงอะถ้วยอยู่หมากม่วงเนาะ
ใช้ปู
<laughs> ใหญ่อีหลีเท่าสมว่าหมากม่วงใหญ่พี่น้องเอ้ยหมากม่วง
ปูนะ ปูอยู่ใช้เพิ่นว่ะปูเมื่อวาน
ม่วงโล ปลูกเมื่อบ้านลูก
ปูอยู่ใช้เพิ่นว่ะ ไปหาปู
ปลูกไว้บ่นี่เนี่ย
มันเกิดมันพัก เกิดมันไหนฮะ
มัน ในมันมาบ่เนาะในมันปิวมาบ่เนาะ
ในมันคือคุณเนาะ
โอ้นี่เด้เนาะพี่น้องเอ้ย อันนี้เพิ่นห้องพักห่มเนาะ ไปกลับไปเบิ่งลูก เอาผักห่มเมื่อจ้ำแจ่ว เอากำหนึ่งนี่กับปันไดเด้นี่ อ๋อดอกหญ้ายอดไงยอดงามดีดอกเนาะ
เลย
เอาระวังเหยียบผักหญ้าได้ลูก
มึงแล้วมันยังดีครบเลย
มาแบบบ่เอาเกิบได้เจ้า
เอาแล้วเดี๋ยวมันแตกมัน แม่มันก็แตกขึ้นง่ามขึ้น
ปุ่มนี่กันเนาะพี่น้องก็บ้าจ้ะ ผักห่มพี่น้องก็ผักอันนี้บ่เพิ่นเก่งใช้อ้อมใช้ซีนใช้หยังนะ
เออ เออพักออมแจกอะไร
อ้อมใช้ซีนใช้หยังอะเนาะใส่อันนั้นฮะ โอ้ยเป็นพอแล้วหญ้าเอ้ยน้ำมือเจ้าเขาก็อ้าว
พอบ่
พอแล้วเอาเมื่อหลายสิกินบ่เบิด
หนังงามใช่ไหม
แม่นเจ้าลวกกินซะ อ๋อหลายอีดีนี่ <laughs> เอาเมื่อหลายกินบ่เบิดเลยเสียดายมันสิเหี่ยวทิ่ม นี่ก็สิทำมาแล้วก็แบ่งเมื่อสองสามเหงาพี่น้องเอ้ยสามเหงาพอดีพอเลย
ไปบัด
ไปลูก บ่ได้ธรรมดาพอแล้วหันกะ
ไปยังเมื่อหมดดังดินเลย
ไปลูกออกมาบัดนี้ฮ้อนแดด
ไปเมื่อหมดดินครบไป
กินกระแดมเบิดแต่พอดี
จุ่มน้ำก่อน
ไปหน้าได้บัดนี้ไปหน้าน้ำไม่ตู้ต่อบัดนี้ แม่ย่าเอาพักให้เด้ ไปหน้าน้ำตู้ต่อ เอากระแลมไปต้อนตู้เด้อบัดนี้เด้อ โอเคเนาะ สำหรับท้ายคลิปนี้เฮาก็สิขอลาพ่อแม่พี่น้องไปแล้วเนาะพี่น้องเอ้ย
ไป
ไปพบพ้อกันคลิปหน้าเด้อเนาะ
เอาเฟืองก็
เอาเฟืองไปเฮ็ดหยัง
ไปหาคุณบ่
<laughs> ไปเมือเถียงพุ้นลูก โอเคเนาะพี่น้องเอ้ย ท้ายคลิปนี้เฮาก็สิขอลาพ่อแม่พี่น้องไปแล้วเนาะ ไปพบพ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีเด้อ